เราจะทำการนะคะตรวจสอบความรู้สึกตัวของผู้ป่วยก่อนนะคะ โดยการตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างของผู้ป่วยนะคะ พร้อมกับเรียกชื่อค่ะ ใช้สองมือนะคะตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างเลยนะคะทำไมเราถึงต้องตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้าง เพราะว่าถ้าเราตบไปแค่ข้างเดียวนะคะ แล้วดันไปเจอผู้ป่วยที่หนึ่งเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกหรือว่าเป็นผู้ป่วยสโตรกนะคะที่จะชาครึ่งซีกเนาะถ้าเราตบไปโดนใส่ซีกที่ไม่มีความรู้สึกตัวผู้ป่วยก็จะไม่มีการตอบสนองนะคะตบให้ผู้ป่วยรู้สึกตัวนะคะหากมีการตอบสนองแล้วนะคะโอเคเราก็ปฐมพยาบาลในด้านอื่นๆแต่ถ้าไม่ตอบสนองนะคะเรียกไม่ตอบนะคะเราก็ทำขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการขอความช่วยเหลือนะคะขอความช่วยเหลือจากใครบ้างนะคะหนึ่งขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก่อนนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างยกมือขึ้นสูงๆเพื่อสร้างแลนด์มาร์คให้ตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยมีเหตุอยู่ตรงนี้นะคะแล้วตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะมีคนหมดสติช่วยโทร1669พร้อมเครื่อง AED ด้วยนะคะ แล้วก็ให้บุคคลที่เข้ามาหาเราเนี่ยโทร1669แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรานั่งกันกี่ชีวิตคะวันนี้ ผู้อบรมกี่ท่านคะ ประมาณ30กว่า40คนนะคะถ้าวิทยากรบอกว่า ใครก็ได้โทรหา1669ให้หน่อยนะคะโทรกันกี่ชีวิตคะ20กว่าคนได้เพราะกลัวได้ปั๊มนะคะรีบเอาโทรศัพท์ออกมาโทร1669ถ้าเราอยู่ในคนหมู่มากนะคะให้ระบุไปเลยว่าจะให้ใครโทรนะคะชี้ไปเลยนะคะพี่คนนี้โทร1669ให้หน่อยค่ะน้องคนนี้โทร1669ให้หน่อยครับนะคะเสร็จปุ๊บเมื่อมีคนโทรแล้วนะคะหากมีเครื่อง AED ใกล้ๆนะคะเราก็ให้บุคคลอื่นๆไปเอาก็ได้ในโรงเรียนอบจมีไหมคะ มีใครทำงานที่นี่บ้างมีไหม อ๋อไม่มีนะคะเรามาจากด้านนอกทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นสถานที่ที่เรารู้ว่ามีเครื่อง AED นะคะให้คนนำมาเลยนะคะเมื่อขอความช่วยเหลือเสร็จแล้วนะคะเรานะคะตรวจสอบการหายใจต่อไปนะคะ ถ้าสมัยก่อนๆใครที่เรียนรู้ของหลักสูตรปี 2015 มาเนี่ยมันจะใช้วิธีการตาดูหูฟังแก้มสัมผัสกดหน้าผากเชยคางใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเราใช้ของปี 2020 เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้วิธีนั้นนะคะเราดันเจอผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะตัวผู้ช่วยเหลือเองจะอันตรายเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่ตามองนะคะประเมินการหายใจไม่เกิน10วินาทีแต่ถ้าเราจะทำเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยเราขอแค่8วินาทีนะคะโดยการใช้ตามองมองอะไรบ้างนะคะมองตาผู้ป่วยนะคะตากระพริบไหมสองปากไอไหมนะ นะคะ หน้าอกหน้าท้องกระเพื่อมไหมแขนขาขยับหรือเปล่านะคะ ใช้วิธีการนี้ประเมิน 8 วินาทีค่ะเริ่มประเมินค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สังเกตนะคะ สังเกตทีมวิทยากรว่าเราจะนับให้เหมือนวินาทีเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจำไม่ได้เราก็ให้จินตนาการว่าเหมือนกรรมการนักมวยนับ เราจะไม่นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ถ้านับเร็วนะคะ เขาอาจจะยังหายใจเข้าอยู่ยังไม่หายใจออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนับให้เป็นวินาทีนะคะ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ยตาไม่กระพริบแล้วปากไม่ไอนะคะ แขนขาไม่ขยับหน้าอกหน้าท้องไม่กระเพื่อมแล้ว ให้ประเมินว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยหยุดหายใจแล้วนะคะ และต้องทำ CPR ทันทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ CPR เราต้องรู้ก่อนว่าหัวใจคนเราอยู่ที่ไหนคะ เขาบอกว่าเนี่ยหัวใจคนเราเนี่ยมันจะเท่ากับปั้นตัวเราเองเลย ให้พี่ๆลองเอาไปวางดูซิว่าคิดว่าตอนนี้หัวใจคนเราอยู่ตรงไหน ให้พี่ๆวางก่อน แล้วเราจะเฉลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกัน แสดงว่าน้องเสื้อเทาเป็นคนไม่มีหัวใจแน่นอนเลย ถึงไม่เอาไปวางใช่ไหมคะ เอาหัวใจไปฝากไว้ที่ใคร ฮะ อ๋อ รู้แล้ว เอาลองวางให้หน่อย จะได้เป็นการเฉลยให้คนอื่น นะคะ หัวใจคนเราอยู่ที่กึ่งกลางหน้าอก ตรงกับราวนมหรือว่ากระดูกท่อนล่างหน้าอกนั่นเอง ลองวางใหม่ เดี๋ยวให้พี่ๆเฉลยให้ดู พี่เบียร์กับพี่อ้อมนะคะ วางที่หุ่นเลยนะคะ วางก่อนเฉยๆ ยังไม่ต้องทำท่านะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะเมื่อยเอานะคะ หัวใจคนเรานะคะ จะอยู่ที่กระดูกท่อนล่างหน้าอก หรือกึ่งกลางหน้าอกตรงกับราวนมนั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ด้านซ้ายหรือขวาเลย ถ้าซ้ายกับขวานี่เป็นอะไรคะ ปอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาปั๊มอะไรคะ หัวใจนะคะ ออกห้องไปเราอย่าไปปั๊มปอดใครนะคะ เราจะมาปั๊มหัวใจกันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการวางมือเนาะ ถ้าเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นหุ่นมันถอดเสื้อผ้าถูกไหมคะ เราก็จะเห็นลักษณะของร่างกายได้ง่าย แต่เมื่อใดที่เราออกไปด้านนอกแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเราจะไปเจอผู้ป่วยที่ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดใช่ไหมคะ เราจะมาถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยได้ไหม กลางถนนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถอดเสื้อผ้ามาปุ๊บแล้วมาดูที่หน้าอกก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ยิ่งเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงจะถอดเสื้อผ้ามาไหมคะ ไม่นะคะ ขอให้ไม่จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยวิทยากรบอกว่าจะต้องดูตรงนี้นะคะ ไปถอดเสื้อผ้าเขาไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการอนาจาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการวัดที่เหมือนกันนะคะ วัดให้ตรงจุดแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สุดนะคะ วิธีการวัดนะคะ เราจะใช้2นิ้วข้างที่ไม่ถนัด2นิ้วข้างไม่ถนัดวางซี่โครงซี่สุดท้ายนะคะ ลองจับของตัวเราเองก็ได้ มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ด้านบน หรือว่าเหนือลิ้นปี่ขึ้นไป จับเจอไหมคะ ซี่โค ของเราทั้งสองข้างเนี่ยจะมาบรรจบกัน แล้วจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ นั่นแหละค่ะ เราวางทาบต่อขึ้นไปจากสามเหลี่ยมตรงนั้นเลยนะคะ แล้วใช้ฝ่ามือที่เราส้นมือที่เราถนัดนะคะ วางทาบต่อขึ้นไปด้านบน ด้านบนของตัวผู้ป่วยนะคะ ไม่ได้ด้านบนมือนะ เสร็จปุ๊บนะคะ ใช้2นิ้วเมื่อกี้นะคะ ปล่อยออกมา แล้วประกบ มือที่อยู่ด้านล่างนะคะ สังเกตมือว่าเราจะกระดกมือด้านล่างขึ้นนะคะ เราจะไม่จับนมผู้ป่วยนะคะ ไม่ต้องไปจับของเขาไว้นะคะ ไม่ต้องไปสร้างรากฐานให้ตัวเองนะคะ ต่อให้จะเจอผู้ชายที่ซิกแพคแน่นแค่ไหน หรือต่อให้เจอผู้หญิงที่มีเนินนมเยอะขนาดไหน อย่าไปจับของเขานะคะ มันถือเป็นการอนาจารเขานั่นเอง ไม่ว่าเขาจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวนะคะ ให้กระดกมือขึ้นนะคะ ใช้แค่ส้นมือวางติดหน้าอกก็พอนะคะ ดูนะคะลักษณะของ การ วางตัวและวางมือนะคะ แขนเหยียดตรงไม่งอแขนนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า 90 องศากางขาเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้ล้มนั่นเองนะคะ อันนี้คือท่าที่ถูกต้องนะคะ ใช้แรงจากสะโพกและด้านหลังนะคะ ไม่ใช้แรงจากแขน ถ้าเราจะใช้แรงจากแขนเนี่ย มันจะทำให้แขนเรางอนะคะ แล้วก็กดลงไปไม่ลึกนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นท่าที่ถูกต้อง สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ผ่านกระจกได้ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไป กดกันนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าเราจะปั๊มยังไงให้เป็นมาตรฐานนะคะ พี่วิทยากรนั่งตามสบายก่อนเดี๋ยวจะปวดเข่ากันได้นะคะ เราจะใช้อยู่ 4 ตัวนะคะ หรือ 4 อย่างนะคะ ให้ปั๊มได้มาตรฐานที่สุด ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอันดับแรกเข้าไปเราทำอะไรบ้างนะคะ เรารู้แล้วว่าหัวใจอยู่ตรงไหน เรารู้ว่าท่ากดไปยังไงนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะปั๊มยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะ เราจะคำนึงอยู่ 4 อย่างนะคะ 1 ก็คือกดลึกนะคะ หรือกดให้ลึก 5-6 เซนในระดับของผู้ใหญ่ ลึกไหมคะ 5-6 เซนลองจินตนาการดู ลึกนะคะ แล้วอย่าลืมว่าผู้ป่วยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีสปริงนะคะที่จะเด้งขึ้นมาได้เนาะกดลงไปเจออะไรบ้างนะคะ ทางทีมเราเนี่ยได้ไปศึกษานะคะ แล้วก็ได้ไปฝึกร่วมเกี่ยวกับการชันสูตรศพ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหัวใจของเราอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนก็จะมีความเข้าใจเหมือนกันว่ามันอาจจะอยู่ด้านบนนะคะผ่า ซี่โครงออกไปเจอนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งผ่านกระดูกหน้าอกเราไปแล้ว1ชั้นใช่ไหมคะสองเข้าไปนะคะปอดสองข้างมันประกบกันอยู่นะคะ แล้วก็กว่าจะถึงหัวใจมันค่อนข้างลึกอย่างที่เขาบอก 5-6 เซนเลย และทีนี้เวลาเราปั๊มเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากดลึก 5-6 เซนแล้ว ทำยังไงดีคะ ไม้บรรทัดวัดได้ไหมหนึ่งคนวัดแล้วก็หนึ่งคนปั๊มได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันก็ไม่มีใครเอาไปวัดถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ย เขาถึงต้องมีการปฏิบัติด้วยนะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานจะต้องเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเหมือนที่พี่ๆได้ทำวันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาปฏิบัติเนี่ยหุ่นทุกตัวนะคะ จะโดนเซตค่าขึ้นมาว่าเมื่อคุณปั๊มลึกแล้ว 5-6 เซนแล้วจะมีไฟขึ้นที่ไหล่ของหุ่นนั่นเองนะคะ แล้วแต่รุ่นเนาะแต่ของเราเนี่ยจะขึ้นที่ไหล่นะคะ ถือว่าคุณปั๊มลึกแล้ว และถ้าคุณได้ฝึกบ่อยๆนะคะ กระบวนการของร่างกายมันจะเกิดการกล้ามเนื้อจดจำขึ้นมานะคะ พอเราได้ปั๊มบ่อยๆ ลองบ่อยๆ เราจะรู้แล้วว่าเราต้องออกแรงแค่ไหนไฟถึงจะขึ้นนะคะ แล้วเราจะสามารถนำแรงจากตรงนั้นที่เราจำได้เนี่ยไปใช้ได้ในชีวิตจริงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออันดับแรกคือกดลึกนะคะ อันดับที่2กดร้อยนะคะ กดร้อยคืออัตราความเร็ว 1 นาทีเราต้องกดได้ 100 ถึง 120 ครั้ง นี่คืออัตราความเร็วต่อนาทีนะคะ แต่ถ้าเราจะปั๊ม คนคนหนึ่งนะคะ ใน 1 รอบเนี่ยเราจะต้องปั๊มยาว 2 นาที เท่ากับว่าเราจะต้องปั๊มกี่ครั้งคะ
200
200 ถึง 240 ครั้งต่อ 2 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครจะปั๊มเป็นไซเคิลเนาะก็คือปั๊ม 30 เป่าปาก 2 ครั้ง ปั๊ม 30 เป่าปาก 2 ครั้ง ทำแบบนี้ค่ะ 5 รอบนะคะ ซึ่งในการปั๊ม 30 ครั้งของทุกท่านเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับ 15-18 วินาที ไม่ต่ำกว่านี้และไม่เกินกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือความเร็วนะคะ อัตราความเร็วนั่นเองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยแล้วแต่ว่าทุกท่านจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ จะปั๊มยาว 2 นาทีก็ได้นะคะ หรือจะปั๊ม 30 เป่าปาก 2 ครั้งก็ได้ แล้วแต่ความสมัครใจของผู้ช่วยเหลือเองนะคะ อันดับ 3 นะคะ ปล่อยสุดคือการปล่อยหน้าอกคืนตัวให้สุดนะคะ ให้ทุกท่าน สังเกตจาก 2 รูปนี้นะคะ เวลาเรากดลงไปลึก 5-6 เซนแล้วนะคะ แล้วเราปล่อยขึ้นมานะคะ มันจะเหมือนเป็นการบีบ เวลากดลงไปก็คือการบีบหัวใจนะคะ และเวลาปล่อยก็เหมือนเป็นการคลายนะคะ ถ้าเราบีบอย่างเดียวไม่คลายตัวออกมานะคะ มันก็ไม่ได้ถือเป็นการกระตุ้นให้เลือดออกจากหัวใจมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดลึกแค่ไหนก็ปล่อยหน้าอกคืนตัวให้สุด แต่มือเราต้องไม่เด้งออกจากหน้าอกนะคะ ส้นมือเราเนี่ยยังจะต้องวางอยู่ที่หน้าอกตรงจุดเดิมนะคะ ไม่ต้องกระดกมือขึ้นมานั่นเองนะคะ และอันดับสุดท้ายนะคะ อย่าหยุดกด ในที่นี้ไม่ใช่ว่าตัวผู้ช่วยเหลือเองจะขาดใจแล้วตอนนี้ รู้สึกจะช็อกตามไปแล้วหยุดกดไม่ได้ไม่ใช่นะคะ หยุดกดได้นะคะ แต่ไม่เกิน 10 วินาทีนะคะ ในการที่ให้ผู้ช่วยเหลือคนอื่นๆมาเปลี่ยนกับเรา สมมติตอนนี้แรงเราไม่มีจริงๆแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนตัวผู้ช่วยเหลือก็เปลี่ยนได้ไม่เกิน 10 วินาทีทำไมถึงไม่ให้หยุดปั๊มบ่อยนะคะ เรามาดู2ภาพวิทยากรบังอยู่นะคะ ภาพนี้ภาพแรกนะคะ ถ้าเราปั๊มไปปุ๊บนะคะ อาจจะปั๊มไปประมาณ 40-50 ครั้งแล้วรู้สึกเหนื่อย แล้วเวลาเราหยุดนะคะ มันก็จะ drop ลงมาทันที เปรียบเสมือนถ้าสมมติเราปั๊มไปนะคะ แล้วเลือดกำลังค่อยๆไหลเวียน แล้วเราหยุดเมื่อไหร่เลือดมันก็กลับมาที่หัวใจเหมือนเดิมนะคะ ยิ่งหยุดบ่อยนะคะ เลือดก็ไม่ถึงสมอง แต่ถ้าเราปั๊มไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ครบ 2 นาที หรือว่าครบ 5 cycle ต่อรอบนะคะ มันก็จะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เวียนไปถึงสมองนั่นเองนะคะ อันนี้คือใจความสำคัญของมันเลยนะคะ 4 ตัวนะคะที่จะทำให้การ CPR ของเรานะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือกดลึกกดร้อย ปล่อยสุดและอย่าหยุดกดนะคะ ถ้าทำได้ 4 อย่างนี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านเนี่ย จะช่วยเหลือชีวิตคนได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตรวมกัน อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเชิญวิทยากรนะคะ เอาตั้งแต่ step แรกเลยเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆฝึกปฏิบัติทุกท่านนะคะ ขั้นตอนแรกในการเข้าช่วยเหลือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะคะ การประเมินสถานการณ์ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ประเมินสถานการณ์ เวลาฝึกปฏิบัติเราจะฝึกให้เข้มแข็งนะคะ เพราะเราเป็นหลักสูตรที่บูรณาการนะคะ เอาหลักสูตรทหารเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกที่จะให้ทุกท่านเนี่ยจำได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็ทำให้การฝึกของเราเนี่ยดูมีระเบียบและมีประสิทธิภาพนะคะ วิธีฝึกปฏิบัตินะคะ ประเมินสถานการณ์เราจะกางแขนขึ้นมาสองข้างเลย เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะประเมินสถานการณ์พร้อมๆกันประเมินสถานการณ์ไฟควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำนะคะ เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วยื่นแขนไปทั้งสองข้างหน่อยค่ะ กดไลค์นิดนึง แต่ชีวิตจริงไม่ต้องนะคะ อันนี้ไว้ฝึกเฉยๆนะคะ เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้วเข้าไปที่ตัวผู้ป่วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการประเมินความรู้สึกตัวนะคะ ตบไปที่หัวไหล่ทั้งสองข้างพร้อมกับเรียกชื่อค่ะ
อุ่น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 
เมื่อผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองแล้วนะคะ ขอความช่วยเหลือด้วยการยกมือขึ้นสูงๆนะคะ พร้อมกับตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร 1669 พร้อมเครื่อง AED ด้วยนะคะ เมื่อมีผู้ช่วยเหลือมาหาเราแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ประเมินการหายใจไม่เกิน 8 วินาที โดยการโน้มศีรษะเราไปด้านเดียวกับตัวผู้ป่วยให้มองเห็นตานะคะ ปากหน้าอกหน้าท้องแขนขานะคะ 8 วินาทีเริ่มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เมื่อมั่นใจแล้วว่าผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองไม่มีการหายใจนะคะ เราจะ CPR ทันทีนะคะ วางมือลงนะคะ โดยใช้2นิ้วข้างไม่ถนัดวางซี่โครงซี่สุดท้ายนะคะ ส้นมืออีกหนึ่งข้างวางทาบต่อขึ้นไปนะคะ ปล่อย2นิ้วนะคะ มาประกบโน้มตัวไปข้างหน้า 90 องศานะคะ แขนเหยียดตรงไม่งอแขนกางขาเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเริ่ม CPR ให้ดูเวลาด้วย เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่ารถโรงพยาบาลมาเราจะได้ทราบว่าเรา CPR ไปกี่นาทีแล้วนะคะ และเริ่ม CPR นะคะ เริ่มค่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอัตราความเร็วนะคะ ที่จะอยู่ในระดับนี้ สังเกตไหมคะว่าจะไม่เร็วไปหรือไม่ช้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นอัตราความเร็วที่อยู่ใน 200ถึง240 ครั้งต่อ 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวตอนที่พี่ๆฝึกเนี่ยเราจะมีสัญญาณนะคะ เปิดให้ฟังด้วยว่าจะต้องปั๊มในระดับไหนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สาธิตเรียบร้อย เมื่อครบ 2 นาทีแล้วกลับมาประเมินการหายใจนะคะ โน้มตัวไปที่ศีรษะของผู้ป่วยให้มองเห็นหน้าอกหน้าท้องนะคะ 8 วินาทีเริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เมื่อ เราประเมินเสร็จแล้วถ้าผู้ป่วย หายใจแล้วนะคะ หรือกลับมาหายใจอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้ เขาเรียกว่า อยู่ใกล้ๆ ถ้าบ้านเราภาษาบ้านเรานะคะ ก็คือคอยแบบประเมินอยู่ด้านข้าง แต่ถ้าไม่หายใจเราก็ปั๊มต่อนั่นเอง อันนี้เป็นการสาธิตรวมนะคะ วันนี้พี่ๆทุกท่านนะคะจะได้ CPR อย่างน้อยเนี่ย ขอคนละกี่ครั้งดีคะ400ได้ไหม400ถึง480
200
เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันดูว่าตัวเราเองเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเบรกกันประมาณขอเวลา 5 นาที เนาะขอเวลา 5 นาทีนะคะ ในการจัดสถานที่ฝึกสักครู่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอจัด
ขึ้นอยู่กับหนุ่มนะผมอยู่กับ
สถานที่สักครู่นะคะ
การอบรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะการอบรมกรรมการกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะการศูนย์ศิริกรครับ หัวข้อการทำ CPR การช่วยผู้ป่วยที่มีสภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับ